สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้อากาศดี <laughs> พี่น้องเฮ้ยล็อกดาวน์ว่าได้ไปไสมาเบิ่งทำอะไร พี่หานซ่อมประตูพี่น้อง <laughs> ไปไสบ่ได้ก็เฮ็ดเวียกบ้านเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เฮ็ดเวียกบ้าน ดูพี่หานพี่หานวันหยุดแต่ไม่ได้หยุดนะ <laughs> แต่ว่าหยุดตอนกลางคืนอยู่ <laughs> เอามาสวยไก่แท้ <laughs> สวยน้อยหนึ่งก็มีแห้งพี่น้อง <laughs> พี่ทหารนี่เบิ่งอุปกรณ์แล้วเฮ็ดเบิดส่วนสุอย่างได้อพี่น้องทำหมดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นี่บ่หยังจ้างเขาแพงต้องเฮ็ดเป็นพี่น้องเฮ็ดเอาเองเด้บ่ให้ผู้ใดเฮ็ดซอย <laughs> เพราะหยังเฮ็ดซอยต้องจ้างพี่น้อง <laughs> เบิ่งอุปกรณ์ เครื่องมือมีครบพี่น้อง เครื่องมือ มีครบ ประตูใส่นั่นเนาะใส่รีโมทเนาะพี่น้องเนาะใส่รีโมทแบบที่นี่ต้องเอาน้ำมันหยอดให้มันฝืดนะ <laughs> มันฝืดเลยเอาน้ำมันหยอด เอาบรรยากาศไว้เบิ่งพี่น้อง อากาศแดดดีเด้เบิ่งต้นดอกกุหลาบข่อย ดูต้นกุหลาบเดี๋ยวให้เบิ่งกุหลาบเด้อพี่น้องนะนี่พี่น้องกำลังปรุงยอดอัวอัวซะเป็นตะลวกกับปนเนาะเดี๋ยวก็รอลุ้นพี่น้อง เดี๋ยวก็รอลุ้นรอลุ้นดอกมันมีอย่างไรพี่น้อง มารีวิวพี่ทหาร <laughs> วันหยุดล็อกดาวน์ว่าได้ไปไหน <laughs> แล้วทำความสะอาดหลังจากไปก้นดอกไม้หรือว่าเก็บเห็ดใส่เบ็ด อันนี้คือเวียกบ้านพี่น้องนี่ อันนี้คือเวียกบ้าน หัวหมุนเลยคนน่ะอุปกรณ์ ครบเครื่องครบสูตร เป็นซางสุแนวพี่น้อง <laughs> เป็นได้ทุกอย่าง คุณพ่อลูกสาว <laughs> คุณพ่อลูกสาว คุณพ่อลูกสีเนาะ <laughs> โอเคพี่น้อง โอ้ยเบิงเบิงเบิงข่อยเสียเบิงหญ้าข่อยงามบ่หญ้าหน้าบ้าน อันนี้หน้าบ้านพี่น้อง อันนี้หน้าบ้าน เอาบรรยากาศให้เบิง Allô, ça marche chérie?
C'est bien. Non, je touche encore
อันนี้สร้างไงข่อยสร้างไงข่อย โอเค โอเคพี่น้องบ่มีหยัง หลาย
Non, je touche plus.
ไปใส่บ่ได้ไปใส่บ่ ได้
Je touche plus. Je touche plus.
Ça touche plus?
Ça touche plus.
Bravo.
Donc là, ça n'a pas dû bouger. Comme ça.
ได้แล้วได้แล้วพี่น้อง ได้แล้วมื่นแล้วเศร้าฝืนแล้ว <laughs> เจอน้ำมัน <laughs> โอเค bye bye จ้าพี่น้องโอ้คนยาง